สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ STARUPDATE ปุ้งปิ้งปุ้งผมจอมชัชพลครับ
ผมสมัครพัสครับ
แม่งช้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมภูมิชวันวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมฟุกพงศพัฒน์ครับ
ครับขอบคุณครับทุกคนครบแล้ว
พี่ แฟรงกี้วีรพัฒน์ครับ
ครับผม
ทั้ง5คนอยู่สีเดียวกันไหม
อย่างภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
สีเหลือง
Yellow
เดี๋ยวพี่คำถามมันไม่ใช่นี้ไม่เหรอ
ไม่คือเหมือน
คุณต้องตอบเยลลี่แล้วมันจะฮาคุณอัปเดตไหมเนี่ยอย่างภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
สีเหลือง
ทาสีอะไรฮะ เอาไปเลยต่อ ครับผมอ่ะก็รู้สึกยังไงรู้สึก
ผมรู้สึกดีใจครับพี่ คือผมตอนแรกผมก็หวั่นๆแต่เห็นพี่ๆได้สีเหลืองกันเยอะแล้วผมได้สีเหลืองคือ ดีใจครับ
ดีใจที่ได้อยู่กับพวกพี่ใช่ไหม
ดีใจที่ได้อยู่กับพี่หมาก
ไปที่คนต่อไป
ตอนแรกถ้าเลือกได้ถ้าไม่ได้จับฉลากอย่างนี้
เอาจริงๆคือเราอะคุยกันแล้วครับว่าเฮ้ยปีนี้เราขออยู่สีเดียวกันแล้วมันผมว่ามันเป็นแบบเรื่องดวงเรื่องแบบเหมือนชาติที่แล้วเราทำบุญมาร่วมกัน
บาปหรือเปล่า
ไม่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่ผมอยากอยู่
นี่ โอ้โหสาบานต่อหน้าน้ำพุเลยเนี่ยว่า
ไม่ได้ดู
ดูเฮ้ยอะไรเนี่ย คือ มันอยู่ข้างในแล้วต้องป้อออกมาใช่ไหมคือเหลือกันหมดเลย Amazing มากดีใจไหม
ดีใจดีใจดีใจแต่คน ฮะไม่ได้เตรียม
เลยครับ
โอ้โห
พี่หน้าอย่างนี้โกหกเป็นเหรอ
ดวง
ดูคนนี้เขาตาโตแล้วถ้าเห็นหลังฉาก
นี่ผมจะบอกเลยให้ครับทุบซิปนิดนึงตอนแรกจะไม่อยากซ้อมนะคุณจ๊อบพอรู้อยู่สีเดียวกันไปเลย อยากเตะด้วยกันเลย
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
สีเหลืองครับ
ปกติเราแบบว่าเตะฟุตบอลด้วยกันอยู่แล้วป่ะ
อ่ะ
ผมเตะบ่อยมากครับ เตะหน้าสมิธเนี่ย
ไอ้จ๊อบเดี๋ยวพี่เขาเอาตัดไม่ได้
ใช้ได้หมดรายการนี้ free form
อ๋อ free form ใช่ไหมเฮ้ยเตะหน้าเขาเตะหน้าผมก็เตะหน้าเขาอะครับ เอาสิอ่ะ ไม่
เตะด้วยกัน
นี่คือตอนแรกอาจจะเป็นผมกับพี่จ๊อบไปเตะกันแบบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ เราอยู่ทีมเดียวกันแล้วเราต้องไปเตะด้วยกัน
ต้องไปเตะด้วยกันแต่ว่าพื้นฐานผมเนี่ยผมกับพี่แฟรงกี้เนี่ยเล่นบาส แต่ว่าก็มีเตะบอลบ้างมีเตะ ไม่เอาดีกว่าไม่เล่นดีกว่า ครับประมาณนั้น
คนนี้ดีกว่าเทควันโด
ใช่ใช่
คุณจะสามารถใช้ skill เทควันโดมาเตะบอลได้หรือเปล่า
จักรยานอากาศ
มัน ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่เพราะเคยลองแล้วไง
เคยลองแล้ว
ใช่เคยลอง
ลองกับใครมาพี่ไปลองกับใครมา
ไม่ก่อนหน้านี้มันจะมีของสามพลัสไงแล้วเราแบบไปลอง
พี่ก็เลยไปเตะก้านคอ3,000เรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
เล็งหน้าไว้ก่อนเลยโบ๊ะทีเดียว ไม่เพราะว่าผมสองคนเนี่ยเป็นปีแรกที่ได้เล่นของช่องครับ
พี่ไม่น่าปีแรกนะ
มันก็เลยแบบก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ค่อยได้ซ้อมครับผมก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ฝึกด้วยแล้วก็ได้ซ้อมกับพวกรุ่นพี่รุ่นพี่ดีกว่าเพราะว่าเข้ามาทีหลังสุด
ใช่รุ่นพี่ในการทำงานอะไรอย่างนี้ไงครับผม
ครับครับเข้ามา
พี่จ๊อบปิดรายการ
ก็
ยังไม่ได้พูดเลย
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้รายการ Star Update ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่ได้
ต้องมีปุ้งปิ๊ง
ครับ
คาดว่าปีนี้จะได้เตะเข้าสักกี่ลูกดีคะ
อย่าเพิ่งไปมองถึงสกอร์ ไปมองถึงวินาทีที่ได้ลงสนามดีกว่า <laughs> ดีกว่า
ที่พูดถูกนะ
ที่นั่งกัน
ต้องไปซ้อมกันก่อนนะพี่ต้องไปซ้อม
ที่นั่งกันเมื่อกี้นี่ร่วม40
คือที่เราไปซ้อมไม่ได้ซ้อมเล่น ซ้อมนั่งรอ ฝึกสมาธิ
เฮ้ยได้ลงแน่นอน
ว่าระหว่างเชียร์จะนั่งทำอะไร
ถูกต้อง
ไม่ผมไปคุยกับโค้ชมาแล้วโค้ชนี่ดูหน้าพวกผมไว้
ว่า
ขอลงด้วยกันโค้ชบอกว่า <laughs> กูไม่รู้ และไม่ใช่สิทธิ์ของกูอะไรอย่างเงี้ย ครับ เฮ้ยสามต่อได้
ได้อะไรไหมเนี่ยจาก
พี่
เดียวกันนะ
อะไรนะ
สีเดียวกันอ่ะ รักกันมาก
ไม่คือเวลาเล่นเราก็กัดกันนั่นแหละ แต่เวลาพอถึงเวลาจริงอ่ะ
ก็ต่อยเลยอ่ะพี่
ใช่ถึงขั้นต่อยเลย ไม่อันนี้พูดแบบซีเรียสผมกับสมิธอ่ะ เคยพูดกันว่าสักปีเหอะมิดได้อยู่สีเดียวกันบ้าง เพราะว่าอยู่คนละสีกันตลอด
กันตลอด
แล้วปีนี้ก็อยู่สีเดียวกันแล้ว แล้วไม่รู้ว่าจะเป็นปีแรกและปีสุดท้ายที่คิดอย่างนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดอยู่พร้อมกับช่อง3และเพื่อนๆเฮ้ยจบสวยเว้ยเอาอันนี้จบเลย
จะมา
เป็นไง
เชิญฉายเกิน
ชวนแฟนชวนแฟน
ชวนดิ
ชวนเลย เอาหน่อยเนี่ยชวนเลยหน่อยเนี่ย
ไม่ค่อยได้พูดอ่ะ
ก็อยากชวนแฟนๆช่อง3นะครับมาเชียร์พวกเรานะครับ5คนสีเหลืองนะครับผม Yellow ฮะ
อยู่แล้วไม่เจลลี่เหรอ
ไม่ yellow แล้วครับให้มันจบเลยพี่ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย ครับผมก็เชียร์พวกเราด้วยนะครับ5คนพี่จ๊อบพี่สมิธผมแล้วก็พี่ฟุกพี่แฟรงกี้นะครับผมพวกเราจะทำเต็มที่ตั้งใจซ้อมเพื่อชนะสีม่วงแน่นอนครับ
ครับ
ปิดรายการ
Star Update
Star Update ปิ้วปิ้วแล้วก็เจอกันคราวหน้าแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ